บายดีเด้อพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานสุผู้สุคนที่เบิ่งตุ้ตุ้ยเด้อมากินเฟอน้ำตุ้ตุ้ยบัดนี้นะเฟอตีนไก่เฟอลูกซีนก็เฮ็ดเอา
เฟอมั่ว
กินมาเฟอมั่วเด้อนี่เด้อเฮ็ดเบิดสุอย่างสุแนวมากินแซ่บแซ่บอันนี้
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
อันนี้ก็สุกี้ยากิเฮ็ดเอาผักกระปลูกเอามีแต่สลัดนี่ละซื้อนะมากินมื้อหน้าสิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูสันให้กิน
มากินนำกัน
มามากินนำกันเห็ดหูหนูแล้วแต่มันเป็นของสันแล้ว
<laughs>
<laughs>
Welcome, T-Rex Panda E N T. This is Mama Tui Tui. She's eating pho.
แซ่บถึงจะกินก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
With wide noodles, meatballs, and suki sauce that she made herself with veggies, healthy.
ผัก สลัด จ้ำกับปะนะสุกี้ยากี้แซ่บมาเด้อมากินเผ็ดหลายแซ่บหลายเฮ็ดเฟอมั่ว
ยังร้อนๆอยู่
ฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
ลูกซีนก็เฮ็ดเอา
เออ ลูกชิ้นก็เฮ็ดเอาบ่ได้ซื้อ ซื้อแต่ซี้นนั่นล่ะเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น
That's homemade meatball that she made herself.
อือหือผักก็ปลูกเอา
Vegetables that she
อืมผักหาเรื่อง
grown herself. ผักนักเลง
สะระแหน่
แซ่บๆฮ้อนๆ
อืม มากิน หัวแครอท
Breakfast of the champ.
<laughs>
<laughs>
เบรกฟาสต์ตุ้ยๆเด้อนี่เด้อกินอาหารฝรั่งบ่เป็น กินเป็นอยู่มันบ่อุ่นท้อง
Meatball เฮ็ดเอาแมงกะปลูกธรรมชาติเบิดเนาะ
อืม
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเดะ
บ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังปลูกเอากินปุ๋ยบ่ได้ตอนนี้ก็งามพอแห้งแล้วส่วนสิใส่ปุ๋ยแฮ่งสิงาม <laughs> อืมอืมก็แม่นจ้ะพอเกลือนะ แต่ใส่ผักมันยังงามเนาะ คนกินยังสิงามจ้ะ ก็เลยบ่กล้าใส่ย่านงามกว่านี้ เฝอก็เส้นใหญ่ใหญ่ ปานเฝอผัดไทยผัดอิหยังก็ขี้เมาเอาโลด
บอกเพิ่นนะแม่ตะกี้เจ้างามปานใด
โอ้ยสาวซาสาวลือเลยเว้ยเนาะอยู่บ้านน่ะ อยู่บ้านซาหาบ้านลือแล้วบ้านซางามเนี่ย ซาขี้ไล่
<laughs>
คันผู้ใดบ้าบ่ว่า เป้าลง คันผู้ใดว่างามก็ห่วยได้ไปหาด็อกเตอร์ตาแล้ว <laughs> ไปแจ้งสายตาใหม่
บ่งามก็เป็นตาฮักเนาะ
แต่ขี้ไล่ก็ให้กินแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อมากินเด้อ เฝอกินกับผักกาเบิ้งก็แซ่บ ภาษาลาวเท่าน่ะ
Organic vegetables.
คันภาษาไทยเขาเอิ้นผักกะแยงเด้ออันนี้ของเราภาษาเขาเอิ้นผักกาเบิ้ง
กดไลค์กดแชร์แหน่
อืมกดไลค์กดแชร์ตุ้ยๆเด้อ คอมเมนต์มาพร้อมว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเป็นจั่งใดผิดพลาดอันใด
ติดตาม อือฮึ
ให้เฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่ง อยากให้เฮ็ดหยังให้เบิ่งบอกมา
Mm.
อืม
Homemade broth, everything.
อืม
Please hit subscribe, follow us, and comment. อ้าวเท่านี้แหละเนาะ
อืมเอาเท่านี้แหละเด้อ ขอหมอขอบใจผู้เบิ่งเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปตุ้ยๆเด้อ
จ้า All right, we'll end it here. Please click subscribe, follow us, comment.
โอเค
Until next video. <laughs>
<laughs> บ๊ายบา
Bye-bye.
ย